ตาต้าตีตี้ โตโต้ ตาตาไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนเจมส์ปวดฟัน
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะทำอะไรสนุกสนุกกันอีกนะ
อ้าวยังไม่ตื่นอีกเหรอเจมส์
โอ๊ย ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวน่ะ เลยอยากนอนต่ออีกนิด
วันนี้วันหยุดนอนต่ออีกนิดก็ได้งั้นพวกเราลงไปก่อนนะ
เอ๊ะทำไมมีเปลือกท็อฟฟี่เต็มเลยเจมส์กินท็อฟฟี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็มันอร่อยนี่ โอ๊ย ทำไมรู้สึกว่าเจ็บๆในปาก
เพราะเจมส์กินขนมหวานแล้วไม่ล้างปากหรือแปรงฟันน่ะสิ
ช่างเหอะ นอนแป๊บนึงก็น่าจะหาย
เจนดูของจิ๋วที่ฉันสะสมสิ
ว้าวน่ารักจังเลยตาตาเริ่มสะสมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่เห็นเจนสะสมแม่เหล็กติดตู้เย็นน่ะเจนดูกระท่อมเล็กๆนั่นสิ
โอ้โหมีคนตัวจิ๋วๆอยู่ข้างในด้วย
แล้วเจนดูในกระท่อมเอสกิโมสิ
อืมมีแมวน้ำกับสุนัขขั้วโลกด้วยน่ารักมากเลยตาตา
พรุ่งนี้เราเข้าไปในเมืองไปหามาเพิ่มกัน
ไปสิ
โอ๊ย ปวด
เจนเป็นอะไรน่ะไปดูกันเร็ว
อืมพ่อว่าเจมส์ต้องไปหาหมอฟันแล้วล่ะ
เออ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็หาย โอ๊ย
ร้องครวญครางแบบนี้ไม่ไปหาหมอไม่ได้หรอก
เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าครับ เผื่อบ่ายๆจะดีขึ้น
พ่อเคยปวดฟันพ่อรู้ว่ามันทรมานขนาดไหน
ถ้าเจมไม่ไปหาหมอและมีอาการอื่นเพิ่มมาอีกคราวนี้จะยุ่งกว่าเดิม
ไปเถอะเจมส์ตอนนี้อาจจะยังเป็นน้อยอยู่จะได้ไม่ต้องรักษามาก
ก็ได้ ฉันไม่อยากไปหาหมอเลย ตีตี้โตโต้
ไม่อยากก็ต้องไป
ฉันว่าไม่เป็นอะไรมากหรอกเดี๋ยวก็หาย
อืมได้โอกาสแล้วเราไปเก็บขนมของเจมส์ทิ้งกัน
จะดีเหรอเจน
ดีแน่นอนไม่งั้นเจมส์ก็จะแอบกินและปวดฟันอีก
ก็ได้
ติตี้ว่าเจมส์จะเป็นอะไรมากไหม
คิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก น่าจะแค่ฟันผุ
ถ้าฟันผุก็น่าจะมาจากการกินขนมหวาน
ใช่ เจนกับตาต้าแอบไปเก็บขนมของเจมส์แล้วล่ะ
กวาดขนมของเจมส์ลงกล่องเรียบร้อย
เอาไปทิ้งกันแล้ว โอ้โห ได้ขนมมากล่องใหญ่เลยเหรอ
ใช่ เจมส์แอบเก็บขนมมาเยอะมาก
งั้นเดี๋ยวพี่กับติตี้เอาไปทิ้งให้
เป็นยังไงบ้างเจมส์
หายแล้ว หายปวดเป็นปลิดทิ้งเลย
แสดงว่าฟันผุไม่มากอะสิ
ฟันผุนิดเดียวเอง หมอขูดรอยดำๆออก แล้วให้กินฟลูออไรด์
งั้นสาเหตุที่ทำให้เจมส์ร้องลั่นบ้านคืออะไรเหรอ
มีก้างปลาทิ่มเหงือกคาอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน แล้ววันนี้มันทิ่มเข้าลึกกว่าเดิม
แล้วหมอทำยังไงถึงหายปวด
หมอเอาครีมคีบก้างปลาออกให้ก็หายเจ็บ
ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรมาก
เห็นไหมว่าไม่ได้เป็นเพราะขนมหวาน งั้นฉันขึ้นห้องไปกินขนมดีกว่า
ไม่ได้แล้วล่ะเจมส์
ทำไมล่ะ
เพราะเราเอาขนมของเจมส์ไปทิ้งหมดแล้ว
อ้าว
ขนมหวานเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้องๆฟันผุ น้องๆต้องระวังขนมหวานนะครับ